โอ้เครื่องดีเนาะ ไม่คิดว่ามีแถวนี้มีคนปลูกแตงโม <laughs> ภาพสวย นี่ทีมงานปลูกแตงโมมืออาชีพนะ ตอนนี้ให้ฮอร์โมน บำรุงบำรุงแตงโมครับผม ครับนี่ก็เป็นไร่แตงโมนะครับ วันนี้ก็ ขับรถผ่านมานะครับ ก็เป็นไร่แตงโมทางเข้ามหาวิทยาลัย รามคำแหง ปักธงชัยนครราชสีมานะครับอ๋อโชคชัยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูลูกแตงโมใกล้ๆเดี๋ยวพาไปดูลูกแตงโมใกล้ๆนะครับโอ้โหลูกแตงโมเยอะมากฮะนี่ นี่ครับโอ้โหอันนี้ก็คือลูกแตงโมนะให้ดูใกล้ๆนะ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็ลูกแตงโมโอ้โหมันจะลูกใหญ่ๆฮะโอ้โหเต็มเลยเนี่ย ครับโอ้โห แตงโมเยอะมากนี่ก็เป็นลูกแตงโมเห็นไหมครับ กองอุปุอิปิเลยนะฮะ ครับผม ครับสำหรับใครนะครับอยากมาเขียนไร่แตงโมนะครับ ที่ โชคชัยนะครับ เป็นเส้นทางระหว่างโคราชไปโชคชัยนะครับอ่าแยกทางเข้ามาไร่รามคำแหงนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปมหาลัยต่อครับก็ปลูกเยอะนะครับอ่าน่าจะเป็นร้อยไร่นู่นหรือมั้งครับเพราะว่าปลูกสองฟากถนนเลยนะฮะ ก็มีฟากถนนนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ฟากถนนฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้คือฟากถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านขวานะฮะ ก็เป็นไร่แตงโมอีกเหมือนกันนะครับ ก็ ผมดูระยะในการปลูกแล้วก็น่าจะได้เป็นร้อยไร่นะฮะ ข้างละประมาณห้าสิบไร่น่าจะได้นะครับผม ครับด้านหน้านี่ก็เป็นทางไปมหาวิทยาลัยรามคำแหง โอเคนะครับ ครับสนใจไร่แตงโมก็มาดูนะฮะอ่า นี่นะฮะการทำไร่แตงโมง่ายๆครับผม ตรงนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่สูงนะครับ ก็เลยปลูกแตงโมได้ในหน้าฝนนะฮะโดยไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำฝนในการท่วมขังแต่อย่างใดฮะ เดือนนี้ก็เดือน สิงหาฮะ หน้าฝนเต็มๆเลยนะครับผม ครับก็แวะมาดูมาเยี่ยมชมได้นะครับ ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะ เดี๋ยวผมพาไปดูปากทางเข้าครับนี่ก็เป็นทางเข้านะ ทางเข้ามหาลัยรามคำแหงครับผม ก็เส้นนี้เลยนะครับ อืมก็มีทำสระน้ำนะครับสระน้ำไว้ ปากทางไร่ข้าวโพดเอ้ยไร่แตงด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องน้ำแล้วก็สบายนะ บ่อน้ำนี่ใหญ่มากเลยครับผม ครับ ก็ด้านนี้นะครับคือ เข้าไปตัวเมืองนครราชสีมานะครับอ่าเข้าไปตัวเมืองนครราชสีมาอ่า แต่ที่ผมกำลังเหวี่ยงมานี่นะครับ ก็คือทางไปปักธงชัยนะเอ้ยทางไปโชคชัยนะอ่าเส้นนี้คือเส้นไปโชคชัยนะผมอ่า อ่าไปเส้นไปโชคชัยตรงนี้ก็จะมีทางแยก นี่ก็คือทางแยกที่เลี้ยวไปมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ก็จะมีป้ายใหญ่นะอ่า ก็มีป้าย มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะก็จะมีป้ายมหาวิทยาลัยรามคำแหงนี้นะครับอ่าเป็นป้ายที่อยู่ปากทางเข้าเลยนะอ่าแล้วก็มีศาลานั่งรอรถตรงนี้นะฮะ ประมาณกมนะครับกมอะไรเนี่ยยี่สิบห้า บวกแปดแปดห้านะครับ ตรงนี้เลย ครับนี่ก็เป็นทางเข้าไปดูไร่แตงโมนะฮะ ก็เกิดใครอยากจะสนใจเข้าไปชมนะก็เส้นทางนี้ อ่านี่ครับคือทางเลี้ยวเข้านะ ก็เลี้ยวโค้งเข้ามาตามนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีบ้าน บ้านอยู่หลังหนึ่งครับที่เขียนตามภาพนี่นะครับ อ่าผมพาเดินมาดูทางเข้านะ อ่านี่คือทางเข้าที่เลี้ยวโค้งเข้าไปนะฮะอ่านี่นะครับ ก็เข้าไปตามเส้นทางนี้นะฮะอ่า แต่ถ้ามาจากทางโชคชัยนะครับก็จะมาเจอป้ายนี้นะครับป้ายที่บอกโรงเรียนดามเกวียนอย่างนี้นะอ่าถ้าเจอป้ายใหญ่นี้นะครับก็คือ ถึงแล้วนะครับทางเข้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะอ่า เราก็จะมาเขียนไร่แตงโมฮะ ตามภาพคลิป ครั้งแรกเลยนะครับอ่านี่คือ ไร่แตงโม